ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจยมนินทร์สมกับยี่ห้อเจ้าพ่อโซเชียลนะครับ ล่าสุดครับทุกคนพาคลิปวิดีโอช่องหลักเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงและอีกหลากหลายคลิปที่ติดในมาแรงนะครับ เรียกได้ว่านะครับทุกคนเจ้าพ่อโซเชียลฆ่าไม่ตายจริงๆสำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับ หลังจากที่มีหลายๆกระแสครับทุกคนตอนนี้ได้มีการรุกในเรื่องของโซเชียลแบบสุดๆนะครับ แต่ทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนก็เดินหน้าถ่ายคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยอย่างต่อเนื่อง และแต่ละวันครับทุกคนก็มีเรื่องให้ FC แฟนคลับเนี่ยลุ้นในทุกๆวันจริงๆนะครับ ล่าสุดนำพาคลิปวิดีโอของน้องเงาะแล้วก็น้องเบียร์ลำเพลิน Official เนี่ยพาลูกๆถ่ายคอนเทนต์หลังห้านนะครับ ติดหนึ่งในมาแรงครับทุกคนเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ตอนนี้ปาไปแล้วครึ่งล้านครับทุกคน เป็นคลิปช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และเมื่อวานนี้ครับทุกคนสดสดร้อนๆ ยังไม่ข้ามวันข้ามคืนเลยครับ พาคลิปของยายนุ้ยกับยายแหลมติด 25 ในมาแรงอีก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซึ่งบอสโจเนี่ยก็ได้ตั้งหัวข้อเอาไว้บอกว่ายายนุ้ยยายแหลมกลั้นน้ำตาไม่ไหว เมื่อบอสโจเซอร์ไพรส์หนักนั่นเองครับ คลิปวิดีโอดังกล่าวทุกคนสามารถตามไปดูได้เลย ตอนนี้ติดแฮชแท็ก25 ในมาแรง YouTube ประเทศไทยนั่นเองนะครับทุกคน โอ้โห กลับมาครองพื้นที่เจ้าพ่อโซเชียลอีกจนได้สำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับ ในทุกๆ แพลตฟอร์มครับทุกคนทุกคนจะเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มนี้มาแพลตฟอร์มนี้ drop นะครับบอสโจเขาจะเป็นคนที่รู้ก่อนใครครับทุกคนแล้วเขาก็จะไปรุกตรงนั้นเลย อย่างช่วงพักหลังๆที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเขาเนี่ย ทำโฆษณาเนาะยังไม่เพียงพอคือทุกคนจะเห็นได้ว่าเขามีการติดผลิตภัณฑ์เพิ่มเนาะและอาจจะทำให้แบบว่าในยอดวิวอะไรต่างๆเนี่ย drop ลงก็เจอปัญหานี้เนี่ยครับทุกคนแทบจะทุกช่องเลย แต่บอสโจเขาทำอะไรรู้ไหมครับเขาหันไปรุกนะครับทุกคนทางด้านเพจ และเพจตอนนี้หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดกำลังจะแตะ 1 ล้านผู้ติดตามแล้วครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็น่าจะปาไปแล้วที่ 800,000 เกือบ 900,000 คนแล้วนะครับก็สมกับฐานะเจ้าพ่อโซเชียลจริงๆครับ อย่างคุณการเรซซิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มอบนะทุกคนให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งครับทุกคนในการที่มีผู้ติดตามทางออนไลน์มากที่สุดนั่นเองครับทุกคน ซึ่งคุณการเรซซิ่งเนี่ยปกติแล้วเขาจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เขาก็มีทีมงานแอดมินที่ไปติดตาม feedback ต่างๆ 20 อันดับครับทุกคน สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่อันดับที่ 1 นะครับทุกคนในทุกๆ แพลตฟอร์ม มีผู้ติดตามเยอะที่สุดนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งตอนนี้หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่พ่อโจจะเปิด JO3 ซึ่งหลายคนก็เรียกร้องนะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับทุกคน พี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆที่เข้าไปเรียนเนาะอย่างอิมเองเนี่ยอยู่ใน JO1 เนาะนามสกุล JO1 แล้วก็มีหลายๆท่านเลยที่ JO2 และตอนนี้ประสบความสำเร็จ ทุกคนลองไปตามดูได้นะ คืออย่างเช่นยกตัวอย่างเลยเนาะอย่างเช่น ตอนนี้มีพี่สาวสาวกสินสาวกสินเนี่ยตอนนี้คือผู้ติดตามพุ่งมาก แล้วเขาก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนคือไม่ได้มาถ่ายหน้างานด้วยนะ บางคลิปอ่ะคือไปถ่ายแบบว่าอ่ะตอนนี้คือย้อนรอยอดีตนะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ย้อนรอยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไป ก็มียอดวิวก็มียอด Follow ครับทุกคน ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบทเรียนนั้นๆ แล้วที่พ่อโจเนี่ยเขาได้สอนเอาไว้บนโซเชียลหรือว่าในเข้าคอร์สเรียนกับบอสโจเนาะหลายคนก็ถามถึง JO3 แล้วนะตอนนี้นะครับทุกคนก็ประสบความสำเร็จหลายๆช่อง แล้วก็อิมมองว่าการได้ใช้นามสกุล JO1 JO2 เนี่ยเป็นความน่าภาคภูมิใจนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขามีผู้ติดตามเยอะที่สุดนะครับทุกคน อันดับหนึ่งทั่วประเทศเนี่ยคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่เขาได้มีการซาวเสียงออกมานะสำหรับทางด้านคุณกันเรซซิ่งนะครับทุกคนก็เป็นความภาคภูมิใจครับของลูกศิษย์ลูกหาหลายๆ คนที่ต้องบอกว่าตอนนี้ใช้นามสกุล JO1 JO2 อยู่ก็ถือว่า คือการที่เข้าไปเรียนคอร์สทุกคนจะเห็นได้ว่า คนที่ใช้นามสกุลนี้เนี่ยจะ ทำคลิปอยู่ในขอบเขตนะครับแล้วก็เป็นพลังบวกซะมากกว่าครับทุกคนดราม่าเนี่ยมีบ้างถามว่ามีได้ไหมแต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าจะไปแบบโอ้โหด่าคนนั้นด่าคนนี้นะเขาไม่ได้สอนในหลักสูตรนะครับทุกคนนี่คือเจ้าพ่อโซเชียลนะครับทุกคนบอสโจอันดับหนึ่งต้องยกให้ และตอนนี้ก็คือกลับมาทวงบัลลังก์แล้วจริงๆเขาก็นั่งอยู่ในบัลลังก์นั่นแหละทุกคนแต่ว่าคือแพลตฟอร์มไหนที่มาแรงบอสโจเขาจะรู้แล้วเขาก็จะแบบว่านะบอกทุกคนว่าตอนนี้แพลตฟอร์มนี้มาแรงนะ ตอนนี้เพจมาแรงตอนนี้ YouTube มาแรง เราจะเห็นได้ว่าพ่อโจเนี่ยเขาจะสลับสับเปลี่ยนในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็จะยืนหนึ่งในทุกๆแพลตฟอร์มตลอดเวลานั่นเองนะครับทุกคนก็นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราเห็นมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าYouTube เนี่ยกลับมาแล้วเนาะทุกคนในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรของการที่แบบว่า คนกลับมาชม หรือว่ามันเป็นแบบอัลกอริทึมอะไรต่างๆนี่มิมก็ไม่ทราบเนาะเราก็ไม่รู้จริงๆอ่ะแต่ว่าพ่อโจตอนนี้เขาติดในมาแรงหลายคลิปมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้พ่อโจนะเปิด JO3 อีกนะครับ เชื่อว่าหลายคนรอคอยอยู่นะสำหรับการที่จะได้มาใช้นามสกุล JOT เนาะคือต้องบอกว่ามันเป็นความแบบเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งเลยก็คือ เรามีได้เขาเรียกว่าอะไรได้รับสิทธิ์ในการไปถ่ายทำอะไรเงี้ยในหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยเนาะเราจะเห็นแต่ละช่องเนี่ยคือ follow เยอะขึ้นเยอะเร็วมากเลย อย่างเช่นคุณ พี่หนุ่มสออะไรสักอย่างนะพี่หนุ่มสอทะเบียนนะครับ ที่เขาก็ประสบความสำเร็จตอนนี้ยอด follow คือพุ่งมากๆนะครับทุกคน นี่แหละก็เป็นลูกศิษย์พ่อโจกันทั้งนั้นเลยสำหรับ Jo1 Jo2 นะครับก็วันนี้ก็มาครองนะครับมาครองพื้นที่เจ้าพ่อโซเชียลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอสโจยมนินทร์คือมาแรงมากในช่วงนี้ ล่าสุดก็คือถ่ายคลิปกับน้องเบียร์น้องเงาะนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นคลิปของพ่อแหลมกับยายนุ้ยอีกนะครับทุกคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแบบสุดๆนะครับโอ้โหติด 25 ในมาแรงคือไม่ใช่คลิปเพลงไม่ใช่คลิปอะไรนะเป็นคลิปไลฟ์สไตล์แล้วติดมาแรงเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเลยครับทุกคนคือการจะถ่ายยังไงก็ได้อะทุกคนให้คนมาดูชีวิตประจำวันเราอะแล้วก็ไปติดมาแรงให้คนสนใจอะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกคนแต่พ่อโจคือทำได้แล้วก็ทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยเห็นมาโดยตลอดนะทุกคนก็เลยทำให้แบบนี่แหละคนแบบอยากจะไปเรียนกันเยอะแยะมากมายครับสำหรับ พ่อโจยมนินทร์เนาะทุกคนก็ขอให้ปังๆเปรี้ยงๆขึ้นไปอีกก็แล้วกันนะครับนะ เนี่ย25พ่อโจโพสต์แล้วล่าสุดอีกคลิปครับที่จุดที่ติดในมาแรง YouTube ประเทศไทยนะครับทุกคนนะ ปังมากปังมากปังมากจริงๆสมฐานะเจ้าพ่อโซเชียลนี่ก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับทุกคน เยอะแยะมากมายสุดยอดเลยนี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปยายนุ้ยยายแหลมนะทุกคนที่ลงเอาไว้ในช่องหลักและตอนนี้ผู้ติดตามของสาวน้อยเพชรบ้านแพง 2,670,000 คนโห นะครับเยอะมากนะครับทุกคนคือเยอะที่สุดแล้วแหละเนาะในวงการหมอลำอ่ะ เยอะที่สุดแล้วนะครับนะแล้วตอนนี้คือยอดคนดูเขาก็พุ่งเรื่อยๆเนาะเขาก็ทำคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ให้คนดูแล้วก็ยิ้มตามนะครับทุกคนแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ซีเรียสเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแพลตฟอร์มของ YouTube เนี่ยเขาก็แบบว่าทำให้ออกมาให้สร้างสรรค์อ่ะใช่ไหมครับทุกคนพอพ่อโจเขาทำมาแล้วเนี่ยก็โอ้โหนะแฟนคลับ FC ก็คือแห่เข้าไป support กันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมด้วยนะครับ